เออ
ยายมางานเด้อเด้อมาเบิ่งงานมันหลายยายงานก็ได้บ่ละตา ไม่ใช่ น้ำไหลลงบุญ
อืม
มันตกในไฟแก่อยู่มันตกแล้ว มันเข้ามาบ่ได้เด้อสิเขาว่า ทางก่อนหน้าเขาอยากขาดก็ดิ เฮ้ยบ่ได้ ทางก่อนหน้าอยากขาดเลย เฮ้ยมึงไหนล่ะเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหมดความไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาลงเด้อ เอ้ย คุณจะผัดกุบแม่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำอยู่ แม่ท่วมเขาเส้น ท่วมเขาผู้ใดอย่างแท้น่ะ
อืมครับ
ของของอีเขาล้ม
แอะ อืม
เนาะ
อืม
มาพยยุน
นี่ให้งัดให้ตำให้แม่นเบิดเลย ให้ตำบ่เห็นเขาเลย
โอ้บ่เห็นบ่เห็นน้อยเดียวแต่ว่านั่น เนาะ มันบกแล้ว พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง น้ำมันจะไม่หงมาเบิ่ง อุ้ย คุณยาถือปุ๋ยอ่ะ เอ้ยคุณยาถือปุ๋ยสิงามอยู่ได้เลย เอาหัวต้องออกก่อน เอ๊ะเขาบ่กำลังแดดใส่ปุ๋ยอยู่นั่นได้เนาะ กล้วยใกล้สุกไปนั่น แก่เตือบ่ได้ตานั่น กล้วยเล็บมือนาง ไป เบิ่งทางนี้ บ่เกี่ยวบ่ทันได้ส่งบ่เกี่ยว เอ้ยไว้มาตัดหญ้าตัดเมื่อไรเด้อลูก ก็ได้มือเดียว เฮ้เบิ่งนาอีหลานเบิ่งนาเฮา
ลงมาเบิดนั่นแหล้ว
งามอ่ะ โอ้ยลงเฮ็ดจังไดเนาะมันสิอยากไว้ได้ดี เบิ่ง ป๊าดเบิ่ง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 พุ่น มานาเฮาเนี่ยนี่ที่นี่ ว่าหันมาเห็นเขาเลยเลย ว่าบ่โดน ไปหยังดอก กล้วยแค่นี้แก่แล้วนี่ เจ้าคือว่าสามสี่มื้อสิเอา เดี๋ยวผักบุ้งไปผัดบ่
เอา
เดี๋ยวผักบุ้งไปผัดแรงกันเด้อ ยอดกัน เนี่ยเหยียบยอดมันตายเบิดตัวนี่ เก็บผักบุ้งไปเก็บ ผัดแรงกันเด้อนี่เด้อ ผัดผักบุ้งแรงก่อนนะ ผักบุ้งอยู่เทิงโคก นั่นน่ะแปลว่าได้น้ำหลาย เก็บผักบุ้งจะตำก่อน อือ เอายอดมันก่อน ซื้อมาจากตลาดมีแต่ลำบ่มียอดกินกินบ่ได้ เอาเอามาขายเป็นยอดแถวยาวโหดเขาตอนบะเขาตะลำมาให้เนาะ เขาบ่ยอดคือเขา เขาเก็บตะลำ นี่จะเอายอดมันไปผัดแมลง เก็บผักบุ้งเชิงโคก ตั้งน้ำเอาบ่ได้ดอกน้ำไหลลงไปบ่ได้ดอกย่านตกน้ำ หาเห็นแต่บ่ดีอยู่ ตกน้ำก็ได้สวมน้ำหนาวละ ลอยน้ำบ่เป็นพร้อมได้ยายอ่ะ